ย้อนจิตมันโง่มันไปแซ่อยู่กับอารมณ์ที่ชั่วที่เสีย ที่โง่ดักดานความหมาย ฉะนั้นในการตั้งสติเลยเป็นของสำคัญที่จะตั้งสติตั้งขึ้นกระชากจิตเหนือไม่ไปใต้ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปบนไม่ไปล่างไม่ไปกว้างศอกยาววาหนาคืบอยู่ในนี้ ตั้งจิตคุยกับเจ้าของสติคือความระลึกรู้ รู้ตัวทั่วพร้อมกว้างศอกยาววาหนาคืบ กายเคลื่อนไหวแต่ใจหยุดนิ่งกายเคลื่อนไหวแต่ใจหยุดนิ่ง กายเคลื่อนไหวแต่ใจหยุดนิ่ง สอนเจ้าของ บ่สอนมันบ่เป็นดี ฉะนั้นถ้ามีโอกาสมีเวลาแหละพระอาจารย์ว่า เอาจะมีออกพรรษาในพรรษาก็มีกันตะเวนหน่วยเก่านี่เนาะ เข้าพรรษากันตะเวนหน่วยนี่แหละก็ขึ้นทางเก่าลงทางเก่านี่มันมีหยังใหม่นี่สุเจ้าว่ามีหยังใหม่เดี๋ยวนี้ ก็มีแต่หัวใจความเห็นใหม่ๆน่ะตัว ที่มันใหม่ใหม่แล้วก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย ความเห็นเก่าๆแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็ถือมั่นหมกมุ่นมัวเมาเศร้าหมองข้องคากันยังสิบูชามันต่อไปอยู่สมบ่ก็บ่มีสติระลึกละนะบอกว่าบ่แม่นเฮา ความคิดแบบนี้ความเห็นแบบนี้ชั่วแบบนี้เสียแบบนี้ค้ำดำแบบนี้บ่แม่นกูกูบ่แม่นมึงมึงบ่แม่นกูกูบ่แม่นมึงมึงบ่แม่นกู ยังว่ากูเป็นผู้เห็นก็ยังว่ากูนี่เป็นผู้เห็นยังว่ากูเป็นผู้กำกับ กูนี่เป็นผู้กำกับ กูบ่ได้หน้าโง่เป็นนักแสดงคือเก่าแล้ว ทุกข์ก็ทุกข์จริงให้ก็ให้จริง หัวก็หัวจริงเดี๋ยวก็พาหัวเดี๋ยวก็พาให้ เพราะปานผีบ้ากูเป็นบ้ามาโดนนั่นยังสิกูบ้าต่ออยู่บ่ได้นี่ฮะ เป็นผู้กำกับนักเครือได้เป็นอย่างนี้ แล้วว่าเรียนกับผู้กำกับเบื้องต้นก็เลยมีพุทโธ พุทโธกำกับใจ พุทโธ กำกับใจ กำกับใจ